สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาชมพระมงคลมิ่งเมืองนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2508 นะคะ นานแล้วนะคะ ก็เป็นพระพุทธรูปคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ เรามาดูบริเวณรอบๆกันนะคะ ก็จะมีน้องไก่นะคะ มีไก่ด้วยค่ะ แล้วก็มีระเบียบปฏิบัติในเรื่องของการแต่งกายนะคะ ควรจะแต่งกายสุภาพ ไม่สวมเสื้อกล้ามนะคะ สายเดี่ยวเกาะอก ไม่ควรนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ก็มีหน้าตักกว้าง 11 เมตรนะคะ สูง 20 เมตรค่ะ สร้างขึ้นโดยความร่วมมือของประชาชนค่ะ แล้วก็ในส่วนราชการในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เมื่อก่อนเป็นจังหวัดอุบลค่ะ แล้วก็แยกตัวออกมาเป็นจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ